ครับวันนี้ก็ 31 มีนาคมนะครับ 2563 หนุ่มยศบ่าวยศ กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ 4-5 วันแล้วแหละ แต่วันนี้จะเริ่มต้นอีก 1 วัน นะครับ เป็นเวลา 14 วันตามนโยบายของรัฐนะครับ เป็นระยะห่างทางสังคมนะครับ
5 เมษาแล้วนะครับมื้อนี้ 5 เมษายน 2563 นะครับ 8 โมงตรงเป๊ะเคารพธงชาติเสร็จนะครับ รู้สึกว่าเบื่อๆเซ็งๆนะครับได้เวลา อาทิตย์ ถึงอาทิตย์นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ตามนโยบาย นะครับเขาคือยัง น้อยๆนะครับ ตามที่ติดตามฟังข่าวเบิ่งนะครับ ยอดก็ยัง ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับมื้อนี้วันที่ 5นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้เอาประมาณจักเที่ยงๆจัก 5 โมงสิออกไปเอาเนื้อนะครับเนื้อมาส่งลูกค้าอยู่แถวในซอยนี่แหละแต่ว่าผมก็มีอุปกรณ์มีเจลมีหน้ากากนะครับมี ผ้าครอบหัวนะครับมีป้องกันใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อขายาว นะครับพอส่งเสร็จก็ มาเฝ้าอาบน้ำนะครับมีชุดป้องกันอยู่ นะครับตามที่เฮาหาได้เนาะพี่น้อง ที่ว่าสิบ่ไปเลยนะครับมันบ่มีเงินเด้ต้องหารายได้นะครับมาซื้อข้าวกินมาซื้อกับข้าวนะครับชีวิตในเมืองหลวง 5 เมษายนนะครับ 5 เมษายน 2563 8 โมงน้อยๆนะครับ เกิดได้ใหญ่มากเพิ่ง ได้นอนอิ่มๆได้นอนแบบสบายๆนะครับตั้งแต่เป็นหนุ่มก็ว่า จะขี้คร้านตื่นสายก็ยังนอนบ่ได้เบิดมื้อเบิดเว็น นะครับหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับกักตัวเองนะครับอยู่ในห้องแล้วก็เริ่มทำคลิป วันที่ 1มั้งแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็บ่มีงานแล้วนะครับงานรถแท็กซี่ผู้โดยสารก็กลับบ้านเบิดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นแหละนะครับงานก็ลดน้อยลงงานส่งของก็บ่มีลูกค้าประจำก็ หายบางส่วนก็กลับบ้านนะครับแต่ทางนี้ก็เลือกกักตัว อยู่ห้องนะครับเพราะว่าก็บ่แน่ใจกับตัวเองคือกันเพราะว่าช่วงต้นเดือนกุมภานะครับ ก็เป็นไข้หวัดใหญ่รู้สึกว่าร่างกาย มันบ่ค่อยปานใดนะครับว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อน รอบกายแล้วก็ เพื่อตัวเองนั่นแหละเนาะนะครับก็เลยอยู่ห้องนะครับตามนโยบาย นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับเพื่อชาตินะครับของรัฐ ยศตัวเอง นะครับหลังจากได้รับผลกระทบแล้ว คนมันหายนะครับงานบ่มีก็ เลยต้องนอนนะครับก็เลยรู้สึกว่าการนอนตัวนี้เป็นตัวนี้ก็ดีคือกันนอนคือตามผูกตามผูกนะครับรู้สึกว่าสิมีเนื้อไม่หนังขึ้นแล้วกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วออกกำลังกายก็วิดพื้นดันพื้น นะครับบ่สิไปซื้อกระจับมวยมากก็ บ่มีเงินนำนะฮะ เงินเริ่มร่อยหรอลงนะว่าข้าวกินก็ยังอยู่ทนเหลืออยู่บ่โดนดอก นะฮะแต่เบิดก็คือที่ เพิดอาลาดเมียบ้านนี้กันนะเนาะ <laughs> เอาตามนั้นแหละครับพี่น้อง